สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับเช้าวันนี้เราก็พาพี่พาน้องมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
แม่จ้ะมื้อนี้เรา ได้หน่อไม้เนาะแหนงหน่อไม้นะจ้ะอันนี้
แม่นครับ
สะนองต้มจืดเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ ก็สิเป็นไข่มดแดงเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ยังสิเป็นไข่ฝายเนาะว่าเนาะ
มีไข่ปลาครับ
ไข่ใหญ่บ่คันมีจ้ะแต่ว่าสะนองสิใส่ บักอีหุ่มนำเนาะ
แม่นครับ
อีหุ่มอ่อนๆเลยจ้ะสะนองปอกไว้เมื่อคืนนี่จ้ะ อันนี้ก็สิเป็นหอมเนาะต้นหอมกับ
แม่นครับ
อุ้ย
ผักใบแมงลัก
เอาไม่เบา
โอ้ย
โอ้ยสามยังนอนนี่เนาะ เด็กสามนี่นี่เบา เด็กสามเพื่อเด็กหยังวะก็เป็นเดี่ยวดิ
นั่น
นะก็เบิ่งจังสิบ่เบา
จัก บ่รู้ดอก
หมวย เออหวยหรือเบา ใบมะละก็ต้นหอมนะ
แม่นครับ
แล้วเราก็สิมาปรุงอันนี้น้ำยานางเฮาจ้ะ
น้ำยานาง
คืออยู่ไกลแต่ว่าคืออยู่ย่างมาย่างมา
ไข่ ข่าสัง
อันนี้น้ำยานางสนองใส่ข้าวเบื่อเรียบร้อยแล้วจ้ะ ข้นๆเนาะ เราก็สิใส่เครื่องแกงลงไปจ้ะ เครื่องแกงเราก็มี ตะไคร้หอมแดงพริกแล้วก็ใส่ เกลือตอนโขลกเรียบร้อยแล้วจ้ะเดี๋ยวเราก็สิใส่หน่อไม้ลงไปนะ วางก่อน ไปต้มหน่อไม้หน่อไม้นี่ต้มเรียบร้อยแล้วจ้ะแต่ว่าเราก็สิ ต้มใส่กับน้ำยานางให้เพิ่นสุกก่อนเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวเราไปค้างไฟให้เดือดก่อนจ้ะจั่งสิได้ปรุงเครื่องเนาะจ้ะ เดี๋ยวปล่อยให้เพิ่น เดือดจักหน่อยเนาะ
เดือดกันครับ
น้ำเราเดือดแล้วเนาะ
แม่นครับ
ใส่น้ำปลาร้าของเราลงไปจ้ะ แกงหน่อไม้อ่อนๆเลยจ้ะ ผงชูรส เดี๋ยวปล่อยให้ข้าวเบื่อเรา สุกก่อนนะ เป็นบักอีหุ่มหรือว่าเรามาลุ่มของเราเนาะ
แม่นครับ
ภาษาอีสานก็เป็นบักอีหุ่มจ้ะอ่อนๆเลย อันนี้คือสะนงคิดอยากใส่เด้อจ้ะ
ใส่ไปเบิดซุอย่าง
อยากใส่หยังก็ใส่
แกงหน่อไม้ใส่ผักอีหุ่มใส่หมากอีหุ่ม
อันนี้หุ่มอ่อนนี่บ่าหวานหอม ที่แรกสะนงว่าสิแกงใส่ปลากระป๋องนะแกงใส่ปลาสะนงก็บ่คิดอยากจะกินปลาดูแห้งตั้งแต่สูบสามันนี่กินแต่ปลา
เราก็สิปล่อยให้ หมากขี้หุ่มมาสุกก่อนเด้อครับ หมากขี้หุ่มมันก็สุกแล้วครับ ก็ต้องใส่ไข่มดแดงครับ
นี่ กะทิของเรา ไข่มดแดงเขาลองซื้อมา100เด้อจ้ะนี่ ขนาดไข่ฝาเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้
แม่น
ที่เนาะ
มันบ่ได้ไข่เนาะ
ทันได้หลายจ้ะ โอ้ เด้อจะมากินข้าวกับบ่าวราซะเนาะ ถ้าน้องชิมเรียบร้อยแล้วเด้อจะใส่น้ำปลาไปหน่อยหนึ่งนะว่าเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวแล้วจากนี้ถ้าน้องก็สิได้เฮ็ดน้ำยาขนมจีนเนาะ
อืม
วันนี้เป็นวันเกิดน้องมะนาวนะจ๊ะเราก็จะเฮ็ดขนมจีน กินนำจ้ะ แกงหน่อไม้ด้วย นี่ เสร็จเนี่ย
เฮ็ดแล้วเราก็สิได้ ไปอันนั้น
แกงหน่อไม้อีหลีเลยพุ่น
สุกแล้วครับอืม
สุกแล้วเดี๋ยวเราก็สิเฮ็ดน้ำยาขนมจีนเนาะแล้วก็สิไปล้างปลานำจ้ะเราคั่วปลาไว้เรียบร้อยแล้วสิล้างตากเนาะบัดเนาะ
อืม แม่นครับ
ปลาคอไว้ส่งพี่ส่งน้องเนาะจ้ะ
อืม
เรียบร้อยแล้วเนาะแกงหน่อไม้เรา
แกงหน่อไม้เรา
โอ้เป็นตาแซ่บแฮง
แกง หน่อไม้ใส่หมากอีหุ่ม
ใส่ไข่มดแดงเนาะ
ใส่ไข่มดแดงครับอาหารเรา พร้อมเสิร์ฟแล้ว
ตักใส่ถ้วย
อาหารเราพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
เสียงไก่เสียงพี่เสียงน้องนี่เด้อจ้ะเพราะมันเป็น วันเสาร์เนาะบ้านเรามีเลือกตั้งหยังก็บ่าว
เลือกตั้งสจ
นี่
กินข้าวแล้วเราก็สิไปเลือกตั้งก่อนเนาะ
จ้ะ แต่ว่าแกงหน่อไม้ถ้าน้องมันนี่สิบ่เผ็ดแรงเด้อจ้ะแล้วก็ลูกโดดก็บ่ได้ใส่เนาะ เพราะซะน้อง กินเผ็ดบ่ค่อยได้จ้ะ แต่ว่าหน่อไม้นี่ก็สิเผ็ดอยู่บ่จัก
เฮ็ดเนื้อ
แต่ว่าก็อยาก ของแซ่บ
เริ่ม
เด้อจะมากินข้าวกับแกงหน่อไม้ของซะน้องเนาะจักหน่อยก็สิได้
แม่นครับ
เฮ็ดน้ำยาขนมจีน ปลาช่อนตัวใหญ่ๆ เฮ็ดวันเกิดน้องมะนาวเฮ็ดกินเล่นอยู่บ้านกับลูกกับเต้านี่ล่ะจ้ะ มันจะแซ่บเบาๆข้นๆเลยเนาะ
แต่แซ่บอยู่ แม่นครับ
เฮ็ด แกงหน่อไม้แล้วเรามาเฮ็ดน้ำยากะทิต่อเด้อจ้ะ น้ำยาขนมจีน ใครก็สูตรใคร ถ้าน้องนี่เฮ็ด ตามความเคยชินเคยเฮ็ดเด้อจ้ะ หม้อนี่คืออยากเรียนแท้ คั่วพริกแกง กับกะทิใส่กันก่อนจ้ะ นี่ใส่เนื้อปลาลงไปอุ้ย เลือดไหลฝุ่งดูฝุ่งลงมาเลย
เนี่ยปลาเราหลายแรง
ถ้าลองเทลงจากโคกเลยฝุ่งกระจายเลย
เนี่ยปลาค่อโหลปลาค่อใหญ่
บ่รู้ เราจะเลี้ยวคนเอา กลางก็หลายหลายแต่ว่าถ้าน้องเลือกขนาดนี้จักสิเบิดบ่เบิดยามกินข้าวข้อไปก็ ช่วยบ่ได้เด้อบ่
ปลาค่อใหม่ปลาค่อใหญ่นี่มันนั่นแหละ
นั่นละเปิดกลางหลายเนาะ
กลางหลายธรรมดา
แต่ว่าเหมือนถ้าน้องบ่ได้ต้มน้ำ ปลาแดกเนาะบ่ได้ต้มเอาปลาต้มเอาแต่ปลานี่คือปลาหนึ่งเนาะ
แม่น
หนึ่งเฮ็ดแปะซะเมื่อคืนนี่จ้ะ หนึ่งหลายโผดบ่เบิดซะน้องก็เลยเอามา แกะตำเลยจ้ะเดี๋ยวเฮาก็สิเอาน้ำเปล่าใส่เลยเนาะเนาะ
แม่นครับ
ก็จังสิเอาน้ำปลาใส่เอาคือเฮ็ดแกงนี่ล่ะจ้ะ เพราะว่าปกติเฮาก็ต้องต้มปลาใส่น้ำปลาร้าเนาะ
อืม เฮ็ดสูตรไผสูตรมัน
แต่ว่ามื้อนี้ บ่ได้ต้มปลาจะสิเอาน้ำเปล่าใส่เลย เมื่อเริ่มเดือดเฮาก็ใส่กระชายที่ทุบเนาะ
แม่นครับ
เนื้อปลานี่ซะนง โขลกหอมแดงกระเทียมแล้วก็หัวกระชายเนาะแล้วก็พริกสดใส่ไปนำเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งทุกขั้นตอนเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าเดี๋ยวคลิปสิยาวโพดจ้ะ น้ำนี่ซะนงก็ตอนที่ก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ เราก็สิปรุงไปเลย
วันนี้เฮ็ดน้ำยากะทิบ่
แม่นจ้ะใส่ผงปรุงรสเนาะ
แม่นครับ
จะลองใส่น้ำตาลนำ น้ำยากะทินี้ สูตรจะลองใส่น้ำตาลนำจักหน่อยจ้ะ เพื่อมีความหวานเนาะ ใส่น้ำปลาร้า ใส่ปรุงไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ปล่อยให้เพิ่นเดือดจ้ะ อันนี้ เครื่องเคียงเฮา มีเขาเอิ้นเครื่องเคียงอยู่หรือเปล่า
จักเด้อบ่รู้คือกัน
มีซุปเปอร์ขาไก่ ขาบักย้อยจ้ะเดี๋ยวให้เพิ่นเดือดเฮาจั่งสิเอาลงเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็เป็น เลือดเนาะ เลือดก่อนเนาะจ้ะแล้วก็ ลูกชิ้นจ้ะ
ลูกชิ้น
ใส่จักหน่อยพอเนาะเพราะว่า เพิ่นมีผงปรุงรสแล้วจ้ะ หม้อนี่หม้อใหญ่แฮงเด้อจ้ะหม้อเบอร์หยังนี่มัน32 พุ่นหรือเปล่า
เบอร์ 30เท่าใดบุ
เขาเอิ้น32หรือเอิ้นเท่าใดนี่แต่ว่าหม้อใหญ่นะเป็นก้นซึ้งเนาะจ้ะ เดี๋ยวรอให้เพิ่นเดือดกันจ้ะเราจั่งสิได้ใส่พวกตีนไก่ที่เราต้มเปื่อยแล้วเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็จั่งใส่ ลูกชิ้นใส่เลือดจ้ะ
ตอนใส่
นี่จะ บิกๆเลย
ตีนไก่
ขาไก่ นี่แต่ขาอ่อนๆเลย
สองขาก็อิ่ม โอ้
ต้มแบบดุน
เปื่อยอยู่บ่ล่ะ
ก็ แขวดีก็ กินได้อยู่บ่แบบว่าบ่ลุยนะบ่ร้านแต่ว่าหยำง่ายๆหยำกึดๆๆๆนะ
มันเป็นขาไก่พันไข่เนาะ โอ้
ขาใหญ่แฮะ กินนะครับ โอ้รุดมือ
โอ้ไปฟงเขาตากรรมการเด้
<laughs> กรรมการรับตาไปเด้ อย่างไรเด้อบ่เดี๋ยวให้ท่านลองตักใส่เบิดก่อนก็ได้
ใส่แล้ว เต็มหม้ออันเนี้ยเลย
ลูกเด็กๆเบาเสียงหน่อยเด้อลูก เด็กตีนไก่เฮาตัวใหญ่ๆอ้วนเลยเนาะพุ่นน่ะ
มีแต่ตีนเลย
โอ้ ใส่กะทิ
กะทิคือใสจริงๆ
ถ้าลงบ่ได้เขย่า
โอ้
ที่แรกเขย่าแล้วบัดเอามาตั้งไว้
แล้วนอนกลน
ก็ต้องก้น แล้วตรงนี้ มักกะทิกล่องเด้อจ้ะว่าเพิ่นมันหอม หอมดีกว่ากะทิคั้นเนาะกะทิคั้นเพิ่นก็หอมเลยแต่ว่าสำหรับฉันน้องว่าเพิ่น บ่ค่อยมันแล้วก็เหนียวยากหาบักพร้าวยากนำแพงแฮง
มะพร้าวก็บ่ค่อยมีมะพร้าวต้นนี้บ่เป็นหน่วยเลยปีนี้เพิ่นต้น
โอ้แพงแฮงในร้านเดียวนี่บักพร้าวแพง
แพงแล้วมะพร้าวบ่ค่อยเป็นหน่วย
เห็นว่าเพิ่นเฮ็ดไอติมเพิ่นยังจมบักพร้าวแพง
หน่วยละบ่จักบาทหน่วยละ10กว่าบาทพุ่นบ่
ไว้พอได้เด้อเดี๋ยวนี้40 50เพิ่นเด้อบักพร้าว เดี๋ยวก็สิปล่อยให้เพิ่นเดือดก่อนเนาะ
นี่
เดือดเรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่นครับ
ใส่เลือดไก่เข้าไปจะโอ้หล่นหม้อซะเนาะ เครื่องเน้นๆเลยวันนี้
ฟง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 
รับตาไว้เด้อตะกล่องเด้อ เอาตอนง่ายๆเลย แล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ ยังไม่ได้มาหั่นเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็ใส่ลูกชิ้น ลูกชิ้นมื้อนี้ ให้บ่ร้านแล้วน้องไปตลาดลืมให้บ่ร้านไปซื้อให้ลูกชิ้นหมูมา
เอองั้นมันเสียบ
คือรสชาตินี่โอเคเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ โอ้ ผลแฮะ นี่จ้ะโอ้คนเนื้อปลาอีหลีเลยบ่าวพุ่น
เนี่ยลายแห้ง
ใส่หอมหน่อยบ่เนาะบาดนี้
กินเบิดบาท
โอ้ซุ่มหอยใหญ่ หอมอันนี้นี่
แล้วหอม
ต้นหอมแล้วก็
หอมปี
หอมปีเนาะแล้วก็ใบมะกรูดนำจ้ะ
นี่ครับ
ขั้นตอนสุดท้ายของเรา เฮ็ดไว้นี่ก็สิบ่ทันได้กินดอกจ้ะก็สิพาลูกไปเอาเค้กก่อนเนาะ จั่งสิได้
นี่ครับ
มากินเฮ็ดไว้ให้เรียบร้อยก่อนจ้ะ มาเฮ็ดแต่เช้าเนี่ยบ่าวเนาะ
โอ้บ่ทันนี่
เฮ็ดแต่เช้าจนตอนนี้บ่ายโมงแล้วจ้ะเฮ็ดกับข้าวกิน ข้าวเช้าแล้วแกงหน่อไม้กินข้าวเช้าแล้วก็ มาเฮ็ด น้ำยาเลย เรียบร้อย คนคักๆคนน่ะอุ้ยบ่าวนะ <laughs> เด้อจะมากิน ข้าวปุ้นน้ำมะนาวกับซะน้องจ้า ไปเรียบร้อย แต่ผักแกมเราก็สิเป็น ผักกาดขาวแล้วก็ถั่วฝักยาวนะจ้ะแล้วก็เป็นสะระแหน่สลัดก็มีจักหน้อยก็จะเป็นชีหอมจ้ะ ข้าวปุ้นเนาะสะน้องซื้อมา3 กิโล นี่น้ำยาขนมจีนของเรา สุดยอดเลยจ้ะมื้อนี้ เดี๋ยวสิ ตักให้พี่ให้น้องเรากินน้ำจักจานกันจ้ะ ถึงขนมจีนแล้วฮะโอ้ยมือก็ขาวนี่เด้อจ้ะ
เป็นหยังดอก
กูจะคั่วมา โอ้เพิ่นเฮ็ดได้ยากแฮงเนาะว่าเนาะ
แม่นครับ เส้นปุ่นขาวพอดีแล้วครับเส้น
เอาแต่บักถั่วบ่ หาหน่อย มันต้องใส่เบิดกูผักตัวจังแซ่บ
น้ำยา
โอ้
เนื้อล้วนๆ
พุ่นน่ะจนสิตักบ่ได้พุ่นน่ะไอ้บ่ตีนบ่ต้องเอาหมอกก่อน น
เอาสอี่งตีน
โอ้เอาสองพุ่นเด้อ
บ่ได้ไปไสดอก กินเบิดเทื่อสิแห้นหมดสองตี
<laughs>
พอแล้ว
โอ้ยนี่จ้ะ โอ้ย เฮ็ดแบบว่าเอาบุญเลยเด้อบ่าวเนาะพุ่นน่ะ สุดยอดบ่บ่าว
ยอด
คลิปนี้ก็เป็น คลิปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะมื้อนี้ก็วันเกิดน้องมะนาวเนาะจ้ะ ก็เฮ็ด ขนมจีนกินกับลูกอยู่บ้านเนาะจ้ะสังสรรค์ครอบครัว น้อยๆของเราเนาะ
แม่นครับ
<laughs> ก็จะพ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้ะคลิปนี้ว่าจะน้องลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยจ้า แซ่บขนาด